สวัสดีนะครับ ทักทายกันเย็นๆนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ แม่เบลล่าราณีนะครับ พามาดูนะครับ ตอนนี้อายุครรภ์ได้ สามสิบเจ็ด วันแล้วนะครับ จะสังเกต เห็นได้ชัดเลยนะว่านะครับ หลังจาก สามสิบ วันผ่านไปเนี่ย สามสิบเจ็ด วันก็คือท้องเขาจะ เอ่อโตขึ้นนะครับ โตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ นะครับ คือสังเกตเห็นได้แบบ ชัดเจนมากนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็คือ เราต้องให้อาหารอย่างน้อยก็คือสองมื้อแล้วนะครับ ถึงจะเพียงพอนะครับ กับความต้องการของเขานะครับ สามสิบ วันหลังเนี่ย เขาจะโตเร็วมากนะครับลูกสุนัข ครับ นี่คือ สามสิบเจ็ด วันนะครับ ครับ จะอ้วนแล้วลูกสุนัขก็คือจะโตเร็วครับ ถอยหลังครับอีกสัก สามสิบเจ็ด วันก็ อีกแค่ ยี่สิบสาม วันเนาะ ยี่สิบสาม วันก็คลอดแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ระวัง เรื่องการกระโดดอะไรด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าได้รับการกระทบกระเทือนหนักๆที่บริเวณท้องนี่ก็อาจจะแทงได้นะครับ เดี๋ยวถือกล้องให้นิดนึง เดี๋ยวจะโชว์ดูราวนมเขาหน่อยสักนิดนึงนะ มา <laughs> ราวนมจะชัดมากนะครับ สามสิบเจ็ด วันนะครับ โตเร็วมากนะครับ ช่วงนี้ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ สามสิบเจ็ด วัน อีกสัก สี่สิบห้า วันยิ่งจะชัดกว่านี้นะครับ ตัวนี้คือเราก็เห็นชัดเจนแล้วเนาะว่าท้องแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือท้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ มาลุ้นว่าจะได้กี่ตัวนะครับ ปกติเคยได้แค่หกตัวนะครับ ไม่น่าจะเกินนี้ แต่ว่าอาจจะได้น้อยกว่าเก่าไหม หรือจะเท่าเดิมนะครับ ตัวผู้กี่ตัว ตัวเมียกี่ตัว ตัวนี้ก็ ต้องติดตามอีกประมาณสัก ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม วันก็ จะครบกำหนดคลอดแล้ว เนี่ยครับ ตอน สามสิบ วันนี้ยังท้องยังไม่ใหญ่เท่าไหร่เลยนะ ผ่านมาแค่อาทิตย์เดียวนะครับ สามสิบเจ็ด วันก็คือเห็นชัดมากทีนี้ เบลล่าเบลล่า นะ ก็ถ้าให้หัวอาหารก็ปรับเป็นหัวอาหารลูกสุนัขได้นะครับ แล้วก็ให้อาหารอย่างต่ำสองมื้อนะครับ ถ้าเป็นอาหารปรุงเองก็ เพิ่มอาหารที่มีโปรตีนนะครับ เยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เด็กในครรภ์เขากำลังโตแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ ก็โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับ เบลล่า ทักทาย สวัสดีค่ะ <laughs> ไปแล้วครับ